ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเทพมหาโชคถือว่าเป็นรายการเรตติ้งต้นๆของช่องโชคดีทีวีครับที่วันนี้เรานำพาในเรื่องของสาระบันเทิงเข้ามาท่านผู้ชมครับในเรื่องราวของการบูชาหรือการตั้งศาลพระภูมินั้นมีความสำคัญอย่างไรการบูชาเทวดาที่อยู่ในชั้นอากาศเทวาครับเป็นภูมิที่ใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุดดังนั้นการตั้งศาลพระภูมิเทวาเพื่อให้เป็นที่ประทับของเทวดาในชั้นอากาศเทวานั้นองค์พระชัยมงคลเทวาจะบันดาลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านศาลพระภูมิเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลของสถานที่ของท่านเจ้าบ้านมีศาสนาศีลธรรมจริยธรรมเป็นหลักเพื่อดำรงฐานะความเป็นอยู่อย่างมีความสุขความเจริญมีอนาคตก้าวหน้าไปสู่ความมั่นคงที่ดีสง่างามมีศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีแบบไทยอยู่ชั่วกาลนานคิดจะตั้งศาลพระภูมิเทวาครับและบวงสรวงพระภูมิเทวาแบบถูกต้องนึกถึงอาจารย์โชคณพรหมมาท่านจะได้ผู้เชี่ยวชาญในการตั้งศาลพระภูมิเทวาแบบถูกต้องครับโทรด่วนที่3หมายเลขนะครับขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ที่ 0882276566 และที่ 0871090448 และหมายเลขที่3ครับ 0863459259 สาธุอายันตุภูมิเทวังนะมามิหังข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมอัญชุลีโดยยินดีเคารพคำนบเทพบดีพระเจ้ากรุงพาลีเกรืองเดชภูมิเทเวศสิทธิการขอเชิญเทเวศรับคำเฉลยอาราธนารับเครื่องสังเวยสักการะบูชาเทวพีณบัดนี้ได้เลิกงามยามดีวาระดีถีสุภมงคลควรเวลาขออัญเชิญภูมิเทวาสถิตยังอาสนะวิจิตรเป็นกิจเป็นการอันสมควรได้บวงสรวงอาราธนามาสาธุสาธุสาธุจะตั้งศาลพระภูมิเทวาครับโทรด่วนหาอาจารย์โชคพรหมาที่3หมายเลขนี้ครับและนี่คือเรื่องราวของการตั้งศาลพระภูมิเทวาครับเรื่องราวของวัตถุมงคลแห่งปีท่านผู้ชมครับชุดล่าสุดของอาจารย์โชคพรหมารายการเทพมหาโชคเพื่อนำรายได้ไปให้กับกองทุนโรงเรียนชุมชนสีขาวนะครับในช่วงนี้ก็เป็นชุดของการเปิดวังบาดาลทรัพย์เทพนาคา เทวนาคินครับถือว่าวันนี้พลังแห่งนี้สามารถคุ้มครองได้เราจะไปดูในเรื่องของกำไรทรัพย์เทพนาคาเทวดา12ราศีครับนอกจากได้หล่อหลอมจากแผ่นมหายัน108แล้วกำไรทรัพย์เทพนาคายังได้ถูกหล่อหลอมจากเหรียญสุริยะฉายราหูพ่ายครับเหรียญนี้หลวงพ่อเชษยัน8แถวได้มอบให้มา กับอาจารย์โชคพรหมมาครับมาจัดสร้างเป็นกำไรทรัพย์เทพนาคาเทวดา 12 ราศีครับเหรียญนี้ท่านผู้ชมครับด้านหน้าจะเป็นองค์พระสุริยะฉายประทับบนเทพราหูครับโดยมีดวงอาทิตย์ล้อมรอบอยู่และด้านหลังเหรียญท่านผู้ชมครับเหรียญนี้จะมีในเรื่องของยันสุริยะประภาครับถือว่าเป็นสุดยอดแห่งมหายันอีกหนึ่งยันครับจึงทำให้กำไรทรัพย์เทพนาคาเทวดา 12 ราศีมีพลังในการต้านดวงดาวเทพราหูครับที่จะโคจรเข้าสู่ดวงเมืองปีนี้ครับพลังแห่งเทพราหูจะรุนแรงมากและจะส่งผลให้ตกบ่วงวิบากกรรมชีวิตตกอับทำอะไรมีอุปสรรคคอยมาขัดขวางอยู่ตลอดเวลาเคล็ดวิชาแก้ดวงชะตาเทพราหูแทรกต้องสวมใส่กำไลทรัพย์เทพนาคาเทวดา 12 ราศีครับที่จะสามารถป้องกันปัดเป่ามิให้ดาวเทพราหูเข้ากลุ่มลัคนาของมนุษย์ทั้งหลายด้วยพลังแห่งเทวนาคินพลังแห่งองค์พระสุริยะฉายและยังได้มีการทำพิธีกรรมครับเปิดฟ้าเปิดดินรับพลังแห่งเทพราหูด้านดีเข้าสู่วัตถุมงคลเครื่องรางชุดเปิดวังบาดาลเทพนาคาเทวนาคินครับในวันพุธที่ 9 มีนาคม 2559 เวลา 8:08 น.ครับใช้พลังของเลข 8 เลยท่านผู้ชมที่พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราตลาดดีแสมดำครับถนนพระราม 2 กรุงเทพมหานครครับโดยมีอาจารย์โชคณพรหมานะครับได้ทำพิธีอ่านองค์การบูชาบวงสรวงองค์เทพราหูและเทพพระเกศบดีครับถือว่าเป็นส่วนหางของเทพราหูครับในขณะทำพิธีได้เกิดปรากฏการณ์บนท้องฟ้าท่านผู้ชมครับเหนือพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตาก้อนเมฆครับได้รวมตัวกลายเป็นหน้าคนครับกำลังอ้าปากอมดวงอาทิตย์และเมื่อคายออกครับดาวเทพราหูได้ลอยโดดเด่นเพื่อส่งพลังในด้านดีมายังวัตถุมงคลเครื่องรางชุดเปิดวังบาดาลเทพนาคาเทวนาคินเพื่อส่งพลังด้านดีครับแห่งเทพราหูเข้าสถิตในกำไรทรัพย์เทพนาคาเทวดา 12 ราศีแหวนพลิกดวงชะตาพลังนาคีพยันบารมีครูพ่อปู่ฤาษีนารอดจึงมีพลังปกป้องดาวเทพราหูพร้อมกับพลิกดวงชะตาให้สูงส่งด้วยโชควาสนาและบารมีในทุกๆด้านใน1ชุดครับมี3อย่างด้วยกันท่านผู้ชมทำบุญเช่าบูชานะครับ999 บาทเท่านั้นเองครับโทรด่วนที่3หมายเลขขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ท่านผู้ชมครับรายการเทพมหาโชคนั้นท่านผู้ชมถือว่าเป็นรายการหนึ่งที่วัตถุมงคลตอนนี้เป็นชุดนะครับ3อย่างใน1ชุดชุดละ999 บาทโทรที่ 088 227 6566 และ 087 109 0448 086 345 9259 ครับโดยทางรายการเทพมหาโชคจึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลเดือนละ1ชุดนะครับเพื่อหารายได้เข้ามาสมทบกองทุนโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวต้านภัยยาเสพติดบัดนี้โครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวพร้อมแล้วครับที่จะดำเนินกิจกรรมโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวต้านภัยยาเสพติดต่อไปครับโดยจะเริ่มต้นในวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนครับ 2559 นี้ที่โรงเรียนลาดปลาเค้าแขวงจระเข้บัวเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครครับเป็นครั้งที่ 1/59 ในแต่ละเดือนครับทุกโรงเรียนจะได้รับประกาศเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเพื่อเป็นเกียรติประวัติให้แก่โรงเรียนนั้นๆครับดังนั้นทุกท่านที่เช่าบูชาวัตถุมงคลของรายการเทพมหาโชคท่านคือผู้ที่ร่วมบริจาคทรัพย์ให้โครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวต้านภัยยาเสพติดในการจัดกิจกรรมในปีนี้ครับ 2559 ถือว่าทำบุญกับเยาวชนไทยให้ห่างไกลจากยาเสพติดครับเรามาดูในเรื่องราวของแหวนพลิกดวงชะตาพลังนาคีบ้างครับท่านผู้ชมครับจะมีพลังแห่งเทวนาคินเพื่อให้ชีวิตราบรื่นปราศจากอุปสรรคโรคภัยไม่มีเบียดเบียนครับชีวิตจะไม่พบกับความยากลำบากชีวิตจะไม่ผิดหวังจะสมปรารถนาทุกประการจิตใจจะสงบเยือกเย็นการใช้แหวนพลิกดวงชะตาพลังนาคีต้องมีจิตใจที่เชื่อมั่นและศรัทธาหลวงพ่อเชษยันแปดแถวครับได้พูดกับอาจารย์โชคณพรหมมาว่าพลังแห่งความเชื่อมั่นและศรัทธาจะทำให้วัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆเกิดพลังขึ้นมาได้แม้แต่ก้อนหินก้อนเดียวที่อาจดูไม่มีค่าไม่มีพลังใดๆแต่หากผู้คนทั้งหลายเป็นจำนวนมากเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาในก้อนหินนั้นหินก็จะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้เพราะจิตใจที่เชื่อมั่นสามารถบันดาลผลตามที่ผู้ศรัทธาร้องขอได้ดังนั้นท่านผู้ชมครับ แหวนพลิกดวงชะตาพลังนาคีทุกครั้งที่สวมใส่ให้ผู้ศรัทธานึกถึงองค์เทพนาคาเทวนาคินโปรดจงประทานความสมหวังความสมปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดแหวนพลิกดวงชะตาพลังนาคีพลอยนาคราชครับเปรียบเสมือนดวงตาขององค์เทพนาคาเทวนาคินที่คอยสอดส่องดูแลเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์ทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากให้พลิกดวงชะตาพบกับความสุขหนุนนำดวงชะตาให้กับผู้ศรัทธามีความผาสุกชีวิตไม่ตกต่ำดวงชะตารุ่งโรจน์ครับถนนของชีวิตมีแต่แสงสว่างไม่มีมืดมนแหวนพลิกดวงชะตาพลังนาคียังเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ขายเพราะข้างเรือนแหวนท่านผู้ชมครับได้นำคำว่าค้าขายร่ำรวยครับมาประดับไว้เป็นเคล็ดวิชาพลังเทวนาคินที่ทุกสาขาอาชีพจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับแหวนพลิกดวงชะตาพลังนาคี อยู่ในชุดของเปิดวังบาดาลเทพนาคาเทวนาคินประกอบด้วย 1 แหวนพลิกดวงชะตาพลังนาคี 2 ครับกำไรทรัพย์เทพนาคาเทวดา 12 ราศีครับเราอัญเชิญเทวดาทั้ง 12 ราศีอยู่ในกำไรด้วยนะครับ 3 พยันบารมีครูพ่อปู่ฤาษีนารอดหรือว่าทุกคนต้องมีครูครับรวมกัน 3 อย่างท่านผู้ชมทำบุญชุดละ 999 บาทครับรายได้เราจะสมทบทุนเข้าโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวหมายเลขโทรศัพท์ 3 หมายเลขขึ้นอยู่บนหน้าจอครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่อเชษฐ์ยัน8แถวถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์โชคพรหมมาและท่านมีอะไรเนี่ยท่านผู้ชมท่านก็จะให้อาจารย์โชคพรหมมา มาทำวัตถุมงคลเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับวันนี้เราจะรวบรวมรายได้ไปเป็นโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวต้านภัยยาเสพติดในปี 59 นี้นะครับหลวงพ่อเชษฐ์ท่านได้มอบเหรียญเฮงไว้กับอาจารย์โชคณพรหมมาครับ เหรียญเฮงเนี่ยท่านผู้ชมครับได้นำมาหล่อหลอมเป็นแหวนพลิกดวงชะตาเพื่อเป็นเคล็ดวิชาในการเรียกทรัพย์ครับเหรียญเฮงนี่เป็นภาษาจีนท่านผู้ชมครับลักษณะของเหรียญด้านหน้าจะมีคำว่าเฮงครับคำว่าเฮงนี่ก็เป็นภาษาจีนนะครับล้อมไปด้วยอักขระคาถาเรียกทรัพย์นะครับด้านหลังเรียกว่ามหายันโภคทรัพย์นะครับจะมีหลังเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมหายันโภคทรัพย์พร้อมคำว่าณเยปลังยุตเตครับขอจงนำเอาข้าวของเงินทองมาสู่สถานที่แห่งนี้ครับจึงนับได้ว่ามหายันโภคทรัพย์ ผู้ใดได้ไว้ เงินทองจะมิขาดเหรียญนี้ได้นำมาหล่อหลอมเป็นแหวนเรียกทรัพย์นะครับเรียกว่าแหวนพลังนาคีอยู่ในชุดของเปิดวังบาดาลเทพนาคาเทวนาคินจึงมีความศักดิ์สิทธิ์ในการเรียกทรัพย์และพิเศษสุดครับสำหรับวัตถุมงคลชุดนี้เพราะอาจารย์โชคณพรหมมาครับร่วมกับพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตาโดยคุณอรุณแก้วมโนรมครับได้จัดสร้างแผ่นมหายันเทพทันใจเศรษฐีร่ำรวยครับเป็นแผ่นเงินและแผ่นทองท่านผู้ชมครับได้นำมาหล่อหลอมด้วยครับถือว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลแห่งปีในชุดเปิดวังบาดาลเทพนาคาเทวนาคินครับจึงถือว่าเป็นเครื่องรางที่มีพลังของเทพทันใจนะครับมาสถิตในกำไลเทพนาคาและแหวนพลิกดวงชะตาพลังนาคีเพื่อขอพรสิ่งใดก็ตามครับจะสำเร็จผลสมใจปรารถนาทันใจสำเร็จโดยเร็วฉับพลันทันใดครับทั้งเรื่องการเงินการงานความรักค้าขายโชคลาภส่งผลให้ดวงชะตาเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายในดังนั้นวัตถุมงคลชุดเปิดวังบาดาลเทพนาคาเทวนาคินได้จัดสร้างตามตำราในตำรับของเทวนาคินศาสตร์ครับเป็นวัตถุมงคลหนึ่งเดียวในสยามครับประกอบด้วย 1 กำไรทรัพย์เทพนาคา 2แหวนพลิกดวงชะตาพลังนาคีครับ 3 ผ้ายันบารมีครูพ่อปู่ฤาษีนารอดผ้ายันชุดนี้ได้ถูกจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการขอพลังแห่งพ่อครูพ่อปู่ฤาษีนารอดจงมาปัดเป่าความทุกข์ต่างๆให้มวลมนุษย์ทั้งหลายได้พบเจอแต่แสงสว่างที่สดใสในชีวิตตลอดไปเพราะพ่อปู่ฤาษีนารอดในท่านผู้ชมครับเป็นครูแห่งสวงสวรรค์เป็นผู้รวบรวมตำราพระเวทแห่งเทวศาสตร์พยันผืนนี้ท่านผู้ชมครับ เหมาะสำหรับพกติดตัวหรือใส่กรอบบูชาได้ครับเพื่อขอให้พระฤาษีนารอดและพระฤาษีทั้ง108ตนครับถือว่าท่านเป็นบรมครูทั้ง108พระองค์ด้วยคอยช่วยเหลือคุ้มครองปรับเปลี่ยนพลิกฟื้นดวงชะตาให้ผู้ศรัทธาสามารถฝ่าอุปสรรคฝ่าวิกฤตให้พ้นเพศภัยครับชุดเปิดวังบาดาลทรัพย์เทพนาคาพลังเทวนาคินนั้น1ชุดอย่างที่บอกครับเรามี3อย่างด้วยกันชุดละ999 บาทนะครับท่านผู้ชมครับโทรด่วนที่3หมายเลขครับรายได้จากการเช่าบูชาเราเข้าสู่กองทุนโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวต้านภัยยาเสพติดในปี 59 ครับเพื่อกิจกรรมการรณรงค์ปัญหายาเสพติดให้เยาวชนไทยเริ่มเดินหน้าโครงการในวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2559 นี้นะครับครั้งที่ 1/59 ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดลาดปะเขาเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครเราจะเปิดโครงการโดยคุณนิพนธ์จันทาภูลครับถือว่าเป็นบอสใหญ่ใจดีของช่องโชคดีทีวีครั้งแรก บอสนิพนธ์จันทาภูลจะเป็นผู้เปิดให้นะครับพบกับการให้ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับยาเสพติดเรียกว่าปัญหายาเสพติดนั้นเป็นอย่างไรเราจะมีวิทยากรมอบความรู้ให้นะครับได้รับการสนับสนุนจากสารคดีชุดนี้จากสำนักงานปปส.ครับชมการแสดงของโรงเรียนวัดลาดปลาเค้าการแสดงศิลปะอาวุธไทยสมัยโบราณมวยไทยคาดเชือกการประกวดคำขวัญต้านยาเสพติดเพื่อคัดเยาวชนไทยเข้ารอบ10คนครับเพื่อไปชิงถ้วยเกียรติยศเมื่อครบ50โรงเรียนนะครับและก็ยังมีการแสดงตลกจากตลกชื่อดังครับซึ่งจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกๆโรงเรียนนะครับดังนั้นท่านผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ได้โดยการเช่าบูชาวัตถุมงคลเครื่องรางชุดเปิดวังบาดาล เทพนาคาเทวนาคินครับเหลืออีก35ชุดสุดท้ายครับเน้นย้ำตรงนี้ว่า35ชุดสุดท้ายโทรด่วนที่3หมายเลขท่านผู้ชมครับถือว่าเราร่วมทำบุญทำกุศลกันนะครับและทุกๆโรงเรียนท่านผู้ชมครับเราจะมีเขาเรียกว่าเกียรติบัตรมอบให้กับทุกโรงเรียนครับโรงเรียนแรกในปี 59 คงจะเป็นโรงเรียนวัดลาดปะเขาเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อแสดงว่าเป็นโรงเรียนที่ได้ผ่านการอบรมโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวเรียกว่าวันนี้ครับโรงเรียนนี้จะเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่มีการรณรงค์ไม่ให้เยาวชนไทยติดยาเสพติดครับและก็เป็นความชื่นชม ในเกียรติประวัติแห่งนี้ดังนั้นท่านผู้ชมครับสิ่งเหล่านี้มีตัวตนครับเพราะโครงการนี้เดินหน้ามาได้หลายปีอย่างที่อาจารย์โชคพรมาบอกครับเพราะว่าในเรื่องของงบประมาณท่านผู้ชมงบประมาณมันค่อนข้างที่ หายากนะครับแต่ของเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าขอของบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะให้ง่ายแต่เป็นเรื่องงบประมาณเนี่ยหายากครับในปีที่ผ่านมาก็ได้รับความเมตตาจากพระท่านพลเอกพิจิตร กุลบานิชท่านองคมนตรีได้มอบถ้วยเกียรติยศมาให้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้วยแล้วก็มีหลายๆถ้วยครับที่ผ่านมานี่ถือว่าโรงเรียนใดที่ได้รับไปก็เป็น ความเป็นมงคลเรียกว่าวันนี้การเดินหน้าของโครงการนี้ครับเราจะมีการเดินหน้าแล้วก็ ไปขอถ้วยแบบนี้ท่านผู้ชมนำมาให้โรงเรียนต่างๆ10โรงเรียนเข้ารอบไปโรงเรียน10คนนะครับเมื่อครบ50โรงเรียนนะครับอาจารย์โชคก็ยืนยันด้วยหลักฐานนะครับมีหลักฐานมายืนยันว่าอันนี้ที่ผ่านมาท่านผู้ชม ในนี้คือ50โรงเรียนนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็น100โรงเรียน นี่เป็นเรื่องราวของปัญหายาเสพติดและก็เด็กๆก็คงจะได้รับความรู้ไปนี่คืออีกหนึ่งช่องทางของทางช่องโชคดีทีวีที่มอบให้กับอาจารย์โชคพรหมมานะครับดังนั้นเราจะเดินหน้าแล้วหลังจากเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปท่านผู้ชมก็จะเดือนกรกฎาคมก็คงจะเป็นโรงเรียนวัดลานาบุญครับก็ถือว่าโรงเรียนนี้เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เราจะเดินทางไปทำกิจกรรมและโรงเรียนที่3นะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นเดือนละ1ครั้งก่อนท่านผู้ชมหลังจากที่งบประมาณเยอะขึ้นเยอะขึ้นหรือมีหน่วยงานไหนเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเพิ่มโรงเรียนขึ้นตอนนี้ที่เซตไว้นะครับ3โรงเรียนเดือนมิถุนาถือว่าเป็นการเปิดประเดิมในเรื่องของการวันต่อต้านยาเสพติดโลก 24 มิถุนายนเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเป็นโรงเรียนวัดลาดปลาเค้าถือว่าใกล้บ้านของช่องโชคดีทีวีจากนั้นจะไปจังหวัดนนท์เลยนะครับจังหวัดนนท์ก็วัดลานนาบุญในวันที่ 22 กรกฎาคมครับจากนั้นก็จะไปที่เขตจอมทองที่วัดโพทองครับวัดโพทองถือว่าเป็นโรงเรียนของสังกัดกรุงเทพมหานครซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ทางรายการเทพมหาโชคจะไปจัดกิจกรรมก็เรียกว่าจัดต้อนรับวันแม่นะครับวันที่ 9 สิงหาคมถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ทาง ช่องโชคดีทีวีและรายการเทพมหาโชคเราจะเดินทางไปในเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนของวัดโพทองครับซึ่งวัดโพทองนั้นก็คงจะได้รับความเมตตาจากคุณอานนท์แก้วมโนรมเจ้าของพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตาซึ่งจะ มีส่วนในการช่วยเหลือในเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายบ้างนะครับก็เรียกว่าวันนั้นคุณอานนท์แก้วมโนรมก็คงจะมาเปิดให้กับทางรายการเทพมหาโชคถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการของชมรมที่เราจัดตั้งกันมาด้วยจิตอาสาท่านผู้ชมมันเมื่อมาจากอาจารย์โชคมาเนี่ยเมื่ออดีตเป็นประธานชุมชนของวัดบางพลัดครับ เมื่อเป็นประธานชุมชนเนี่ยการทำงานของประธานชุมชนเนี่ยจะต้องพัฒนาให้ชุมชนเนี่ยมันสดใสดังนั้นก็เริ่มจากการทำกิจกรรมจากชุมชนก่อนท่านผู้ชมเมื่อชุมชนแล้วเราก็เดินทางไปสู่โรงเรียนทีนี้พอหลายๆโรงเรียนเข้าหลายโรงเรียนเข้าเนี่ยเกิด มีความรู้สึกมันเกิดความอลังการขึ้นนะครับโรงเรียนต่างๆก็เลยขอกันมาเยอะมากมายแต่ด้วยงบประมาณท่านผู้ชมครับเมื่องบประมาณมันไม่มีไม่สามารถดำเนินการได้วันนี้กลับมาแล้วครับต้องขอบคุณ บอสนิพนธ์จันทาภูลอีกครั้งหนึ่งครับที่ทำให้โครงการนี้เดินหน้าต่อไปนั้นท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถที่จะร่วมกับรายการเทพมหาโชคในการเช่าวัตถุมงคลถือว่าเป็นเครื่องรางที่ให้เราเน้นย้ำในเรื่องการทำความดีครับให้กำลังใจและชุดนี้ก็กำลังจะหมดไปเพราะเหลืออีก35ชุดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมโทรด่วนครับถือว่าวัตถุมงคลของรายการเทพมหาโชคนั้นในแต่ละเดือนก็คือ100ชุดนะครับหมดก็คือหมดแล้วก็จบรายการลงไปถือว่าเราไม่จัดสร้างมาเยอะวัตถุมงคลของรายการเทพมหาโชคนั้นสะสมได้ครับมีพลังในทุกวัตถุมงคลครับถือว่าชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่ฝากไว้เป็นตำนานแห่งแผ่นดินสยามในเรื่องของผ้ายันตอนนี้ดังมากครับหลายคนบอกว่าไม่อยากได้อะไรเลยอยากได้ผ้ายัน แต่เราให้เป็นชุดครับแม้จะมีผ้ายันด้วยท่านผู้ชมก็จะได้แหวนด้วยแหวนนี่ก็เรียกว่าเป็นการ คิดค้นคิดในคำศัพท์ที่เรียกว่าพลิกดวงชะตาครับคนเราเนี่ยท่านผู้ชมจะเสริมจะปรับอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าไม่พลิกดวงชะตาขึ้นไปเนี่ยท่านผู้ชมก็ไม่สามารถที่จะไฝ่ฟ้าหาโชคลาภได้อันนี้แหวนนี้ถือว่าเป็นแหวนที่เราสามารถทำพลังแห่งการพลิกดวงชะตาครับถือว่าในเรื่องของพุทธาภิเษก วัตถุมงคลของรายการเทพมหาโชคถือว่าได้รับความเมตตาจากพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตาครับที่เข้าร่วมพิธีวัตถุมงคลของศรียันตาด้วยถือว่าวันนี้คุณอนนท์แก้วมโนรมก็จะพยายามเดินหน้าร่วมกับอาจารย์โชคพรหมาครับในการสร้างฝันให้เด็กไทยห่างไกลจากยาเสพติดดังนั้นท่านผู้ชมครับสามหมายเลขนี้ท่านผู้ชมสามารถทำบุญกับอาจารย์โชคพรหมาได้ถือว่าวัตถุมงคลเราชัดเจนในเรื่องของพิธีกรรมครับเป็นการให้กำลังใจ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ครับถ้าท่านผู้ชมทำความดี ความดีเมื่อสะสมไปเนี่ยเขาบอกว่าความดีสามารถสื่อกับเทวดาได้ เมื่อสื่อกับเทวดาแล้วเทวดารับรู้สิ่งนี้มองไม่เห็นนะครับ สิ่งนี้มองไม่เห็นแต่เชื่อมั่นและศรัทธาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงได้วัตถุมงคลที่รายการเทพมหาโชคนั้นถือว่าคุ้มครองได้และส่วนหนึ่งนะครับ คือทำกิจกรรมโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวเกิดขึ้นได้เพราะวัตถุมงคลของรายการเทพมหาโชคครับวันนี้เราสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อเป็นของที่ระลึก ของที่ระลึกที่ดีที่สุดนั่นคือเครื่องรางครับถือว่าท่านพกติดตัวไปด้วยอย่างน้อยก็คอยเตือนใจว่า เราได้ทำบุญกับรายการเทพมหาโชคเราได้ทำบุญกับเด็กไทยให้ห่างไกลยาเสพติดเราไปทำบุญกับวัดมามากมายครับวันนี้ลงมาทำบุญกับโครงการแบบนี้ท่านผู้ชมซึ่งโครงการแบบนี้หลังจากหยุดไป10 กว่าปีนะครับนานมาก ไม่มีหน่วยงานใดครับที่จะเข้าไปทำกิจกรรมกับโรงเรียนประถมแบบนี้เลยเพราะเขาบอกว่าเด็กมันเล็กเกินไปท่านผู้ชมครับเด็กเล็กๆเนี่ยครับมันคือผ้าขาวเด็กโตไปแล้วนะครับระดับมัธยมเนี่ยเริ่มแล้วครับเริ่มเป็นไม้แข็งแล้วเดี๋ยวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้คือเด็กตั้งแต่มัธยมต้นเป็นต้นไปครับที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติด เพราะวันนี้ครับต้องเดินหน้าในระดับประถมครับและโครงการนี้สามารถที่ให้เยาวชนตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับ เป็นกิจกรรมที่ท่านผู้ชมเห็นแล้วจะมีความรู้สึกว่าปลื้มใจและเรียนเชิญตรงนี้ท่านผู้ชมครับ 24 มิถุนายนถ้าไม่ไปไหนนะครับเราไปร่วมดูกิจกรรมกันไปดูการทำงานของอาจารย์โชคพรมาและทีมงานนะครับและก็มีทีมงานของช่องโชคดีครับที่จะไปบันทึกภาพแล้วเราจะเก็บตรงนั้นมาออกอากาศดูว่านี่คือโครงการที่ให้กับเยาวชนไทยนั้นท่านผู้ชมครับอย่าช้านะครับในเรื่องราวของ ชุดเปิดวังบาดาล ทรัพย์เทพนาคาเทวนาคินถือว่าวันนี้เราเชิญบารมีของปู่นาคราชถือว่าเป็นบรมครูในเรื่องของเทพเทวนาคินครับวันนี้เราจัดเรียกว่าชุดใหญ่ท่านผู้ชมสามารถ นำสิ่งเหล่านี้ไปพกติดตัวได้นะครับอาจารย์โชคเนี่ยถามว่าทำไมต้องเป็นแหวนท่านผู้ชมแหวนเนี่ยมันสะดวกครับถ้า ใส่สร้อยบางคนไม่ชอบใส่สร้อยอะไรใส่แหวนครับแหวนคือพลังใครจะว่าไงก็ช่างท่านผู้ชมครับสิ่งเหล่านี้อยู่กับตัวเราเนี่ยพลังมันจะเกิดในตัวเราครับและเนี่ยท่านผู้ชมครับ7สีแต่7สีเนี่ยท่านไม่สามารถเลือกสีเองได้นะครับเพราะว่าเน้นย้ำว่าเทพนาคราชเทวนาคินจะเป็นผู้เลือกสีให้นั่นหมายถึงว่ามันจะอยู่ในถุงแล้วนะครับ100ถุง100ชุดและเมื่อคอลเซ็นเตอร์ส่งไปเนี่ยท่านอธิษฐานนะครับขอสีนี้เป็นความมงคลให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดและเมื่อท่านได้รับสีไหนไปนั่นคือสีของเทพนาคราชประจำตัวท่านครับเพราะถือว่าได้รับการปลุกเสกทุกวงครับเรียกว่าวันนี้ท่านผู้ชมครับกำไล แหวนผ้ายันเราปลุกเสกกันเรียกว่าเดินทางไปถึงเมืองปูเน่โดย จ่าหมงครับหรืออาจารย์หมงศรียันตานี่เดินทางไปกับพราหมณ์สุเรศเรียกว่าไปทาง9เทวสถานเลยทีเดียวนั้นท่านผู้ชมอย่าช้านะครับเพราะวัตถุมงคลตอนนี้มันเหลือ35ชุดจริงๆนะครับเดือนหน้าก็คงจะเป็นวัตถุมงคลชุดใหม่ ก็เรียกว่าวันนี้ท่านผู้ชมครับ100ชุดต่อ1เดือนเนี่ย ไม่เยอะครับแต่บางคนเนี่ยในเศรษฐกิจแบบนี้บางคนจะเช่าวัตถุมงคลแล้วดูแล้วดูอีกแต่หนึ่งอย่างที่ท่านได้รับจากรายการเทพมหาโชคคือท่านได้ร่วมบุญกับเด็กครับวันนี้ทำบุญกับวัดหลายวัดเยอะแล้วครับลงมาทำบุญกับเด็กไทยบ้างแล้วท่านจะได้เห็นกิจกรรมที่เรียกว่าไม่มีใครกล้าจัด แต่อาจารย์โชคประมาณนี่ครับ 5-6 ปีที่ผ่านมานี่จัดมาโดยตลอดนะครับก็ปิดกันยาวด้วยเรื่องงบประมาณท่านผู้ชมเป็นปัญหาจริงๆเพราะของเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นกิจกรรมเดียวที่ของแจกนี่เยอะมากท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทสหพัฒน์หลายๆบริษัทนะครับที่ร่วมมา ให้การสนับสนุนเรื่องของรางวัลครับแต่งบประมาณในเรื่องของค่าแรงที่จะให้กับ ค่ารถค่าน้ำมันเนี่ยมันก็ตรงนี้ท่านผู้ชมถึงต้องมาหากันตรงนี้นะครับในเรื่องของแจกนี่เยอะมากมายดังนั้นวันนี้ท่านผู้ชมครับส่วนหนึ่งที่จะให้โครงการนี้เดินต่อไปได้ท่านผู้ชมช่วยครับช่วยอาจารย์โชคมาแล้วเชื่อว่านี่คือความชัดเจนครับจัดรายการเทพมหาโชคมาเนี่ยก็หลายเดือนแล้วนะครับและสิ่งหนึ่งที่ปิ๊งมาตลอดเวลาว่ามีโอกาสจะนำเสนอนั่นคือการทำกิจกรรมแบบนี้วันนี้มีโอกาสแล้วครับทางบอสนิพนธ์จันทาภูลเปิดให้แล้วบอกอาจารย์โชคอะไรที่ช่วยเหลือให้สังคมมีประโยชน์ได้ทำไปเลยวันนี้ส่วนหนึ่งท่านผู้ชมครับโลโก้เราเห็นแล้วเราไม่ได้ทำเพื่อใครครับวันนี้เป็นคนไทยคนหนึ่งที่เดินตามรอยพระองค์ท่าน เราจะทำความดีนี้เพื่อถวายแด่องค์ในหลวงของพวกเรา เรามาช่วยกันครับประเทศไทยเป็นของพวกเราครับเรามาช่วยให้เด็กไทยใสสะอาดและเชื่อว่า วันนี้กิจกรรมเล็กๆแบบนี้ครับเมื่อมันมีเงินทุนเยอะๆเข้ามันก็จะสามารถที่เราจะไปได้หลายๆโรงเรียนครับวันนี้ท่านผู้ชมครับดูเวลาแล้วเวลาหมดเวลาก็มาอธิบายเรื่องของความชัดเจนของกิจกรรมโครงการโรงเรียนชุมชนสีขาวฝากไว้ครับกับชุดเปิดวังบาดาลทรัพย์เทพนาคา เทวนาคินครับ3อย่างใน1ชุดราคา999 บาทครับโทรที่3หมายเลขครับ